อย่าพลาดตกหลุมรักกับ3เรื่องนี้นะครับ
สนับสนุนโดย Passion Plus เพิ่ม Passion ให้ชีวิตคู่
1. ความหล่อคนเราเนี่ยตกหลุมรักกับความหล่อความสวยเนี่ยเรื่องปกติคุณ enjoy ได้ดูแล้วหล่อเพลินได้อะไรได้นะครับแต่อย่าแค่เห็นหล่อสวยแล้วเข้าไปกรี๊ดแล้วก็รักโอกาสพลาด 100% เลยแล้วกันเพราะเราต้องดูอะไรเราต้องดูนิสัยเขานะครับเราต้องดูว่าวิธีที่เขาปฏิบัติกับคนรักเป็นอย่างไรแต่พอบางทีคนน่ะหล่อปุ๊บเนี่ยกินไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาตกหลุมรักกับข้อที่2คือคำหวานใครที่พูดจาหวานกับเราใครที่พูดจาดีกับเรานะใครที่พูดจาที่แบบฟังให้เราฟังแล้วมันตัวลอยรักนะคิดถึงนะไม่เคยรู้สึกกับใครอย่างนี้มาก่อนคุณเป็นคนพิเศษนะครับคุณเป็นคนที่ไม่เคยเจอมาแล้วในโลกนี้อะไรก็ไม่รู้คำหวานฟังแล้วมันเพลินแต่ถามว่าจริงเหรอแล้วเขาจะรู้สึกอย่างนี้ไปตลอดชีวิตไหมคุณก็ไม่รู้แต่มันเพลินแต่คนก็ไปตกหลุมรักกับสิ่งเหล่านี้อย่างที่3นะครับลีลามาถึงนั่งปุ๊บมีของมาเซอร์ไพรส์ลีลามาถึงคุณมาใกล้ๆปุ๊บมีแตะเอวมีโอบไหล่นิดนึงยิ้มหวานหันเอียงคอ 45 องศาพวกนี้เสือหรือว่าพวกกระล่อนทำเป็นหมดคนเราเนี่ยพลาดเนี่ยเพราะไปตกหลุมรักกับพวก3เรื่องนี้แต่ถามว่า3เรื่องนี้ความหล่อความหวานและลีลาเนี่ยคุณรู้จักตัวเขาจริงยังไม่รู้นิสัยเขาเป็นยังไงไม่รู้โกรธแล้วมันตบคุณไหมไม่รู้คบไปแล้วมันจะยืมเงินคุณไหมไม่รู้มันจะโกงตังค์คุณไหมไม่รู้บ้านอยู่ไหนไม่รู้สันดานอะไรยังไงไม่รู้หมดเลยแต่คนเราเนี่ยพอเจอ3เรื่องนี้ปุ๊บก็จะบอกว่าโอ้มันเป็นคืนเดียวที่โคตรจะดีคืนเดียวที่โคตรจะดีนี่มันจะต้องอยู่ตลอดกาลมันจะเป็นความฝันที่ไม่มีวันมาลายหายไปเขาจะต้องเป็นแบบนี้ไปตลอดชีวิตแล้วก็คิดกันซะแบบนี้คุณรู้ไหมว่าผู้ชายดีๆเนี่ยนะไอ้3เรื่องนี้บางทีไม่ค่อยเก่งหน้าตาดีแต่อาจจะแต่งตัวไม่เก่งก็ดูโอเคเบ้เบ้ไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่นะครับลีลาคำพูดคำหวานบางทีก็ไม่ได้หวานมากเพราะคนเพิ่งเจอกันเขาจะกล้าหวานนะคุณได้ไงเขาผู้ชายดีอากาศสูงลีลาเขาไม่การลีลามากจะแตะเนื้อต้องตัวอะไรก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นถูกไหมนะฮะเพราะว่าอะไรก็คนเพิ่งเจอกันดังนั้นไอ้ใครที่3เรื่องนี้ดีเด็ดมากคนคืนเดียวโคตรจะดีพวกนี้เสือหมดส่วนมากผู้ชายดีๆก็เลยส่วนมากแพ้ไอ้พวกเสือที่เข้ามาเพราะแพ้3ข้อนี้อย่าไปตกหลุมครับมีความต้านทานทางความรักหน่อยมองสิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบอ๋อ enjoy ได้มองไปอ๋อผู้ชายจีบสาวเป็นอย่างนี้เองโอ้ลิ้นมาพันกันอย่างนี้หวานอย่างนี้เองอย่าไปเชื่อไปเสียทั้งหมดหัดมีภูมิต้านทานทางความรักแล้วดูว่าสันดานจริงๆของคนคนนี้หลังหมดช่วงนี้โปรโมชั่นแล้วเป็นอย่างไรอันนั้นล่ะของแท้ถึงเริ่มขึ้นและถ้าอยากมีภูมิต้านทานทางความรักนะครับลองเรียนคอร์ส New You ดู1รอบช่วยผู้หญิงมาแล้วกว่า 4-5 พันคนพอดูไปปุ๊บล็อกอ๋อ คุณจะรู้ลีลาผู้ชายหมดเลยว่าเข้ามาแล้วจะทำอย่างไรเบรกเป็นขั้นๆเลยเดี๋ยวเขาจะจับมือกับมือเขาจะโอบคุณกี่วิแล้วคุณจะกอดแล้วเดี๋ยวจะไปจูบเดี๋ยวจะไปจุ๊บเดี๋ยวจะไปนั่นไปนี่จริงๆมันก็คล้ายๆกันหมดนั่นแหละนะครับพอคุณรู้เท่าทันทุกอย่างปุ๊บการันตีว่าเหมือนดูหนังที่เฉลยแล้วเวลาคุณดูนิวยูนะคุณจะดูหนังที่เฉลยแล้วคุณก็จะอ๋อเดี๋ยวฉากต่อไปเป็นอย่างนี้เดี๋ยวฉากต่อไปอย่างนี้เดี๋ยวฉากต่อไปอย่างนี้คุณก็รู้สึกแค่ enjoy แต่ไม่ได้ไปตกหลุมหรือไปอินในขณะเดียวกันกลับกันคุณรู้แล้วนี่มันจะมาไม้ไหนคุณกลับไปชักใยเขากลับคราวนี้ไอ้คนที่อยู่ตรงหน้าคุณงงเลยฮะคราวนี้งงเลยลีลาใส่ไปปรากฏคุณรู้ทันแต่คุณก็ enjoy นะแต่คุณก็ไปชักใย lead เขากลับในด้านนั้นด้านนี้คราวนี้กลับกันแล้วแทนที่เขาจะมาหลอกคุณคุณน่ะไปใช้เขาคืนและถ้าคุณจะรู้ว่าสันดานเขาเป็นอย่างไรพอรู้ว่าสันดานเขาเป็นคนแบบนี้แบบนั้นแล้วบางทีคุณก็ไม่ต้องเอาก็ได้เพลินๆเหมือนดูหนังไปแป๊บหนึ่งแล้วก็เรื่องนี้เดี๋ยวสุดท้ายจบไม่สวยแน่นอนไม่เรื่องกูเพ่นดีกว่านิวยูจะสอนคุณเรื่องนี้ไว้ทั้งหมดและคุณจะไม่วันพลาดกับความรักได้ง่ายๆอีกเลยสนใจทักเข้ามาแล้วคุณจะไม่พลาดกับเรื่องอะไรแบบนี้อีกต่อไป